พระอาจารย์ท่านเป็นผู้มีแต่ให้
โอ้โหเพราะครับเพราะ
บารมี ขจรไปไกลทั่วฟ้า
โอ้โห
รักษากายใจ ดึงจิตวิญญาณขึ้นมา ให้คนทั่วลา ได้พบเจอสัจธรรม ท่านเดินทาง เรียนรู้วิชา ผลบุญนำพา พบเจอศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ส่งต่อความรู้ลูกศิษย์ลูกหามากมาย จัดกระดูกนวดกายใช้รักษาผู้
เออเอาค่อยจ่อมาปากแกฮะที่ค่อยๆจ่อเออ
ข้างหลังข้างหลังกายใจ และจิตวิญญาณ สอดประสานกัน เพราะมีธรรมะยิ่งใหญ่ คำสอนอาจารย์ศิษย์ยังจำได้ขึ้นใจ น้อมกราบบูชาพระอาจารย์ไปตลอดกาล โซโล่ก่อน
ฮัลโหล
ตอนตอนตอนนี้ไม่ได้ไม่ได้ดูเนื้อเพลงแล้วนะจำได้ละ
ใครก็เขียนชาร์ตก็ดีเหมือนกันนะครับที่ได้ร้องตาม และอัดอัดวิดีโอไว้
พระอาจารย์ท่านเป็นผู้มีแต่ให้ บารมียิ่งใหญ่ ขจรไปไกลทั่วฟ้า รักษากายใจ ดึงจิตวิญญาณขึ้นมา ให้คนทั่วลา ได้พบเจอสัจธรรม ท่านเดินทางเรียนรู้วิชา ผลบุญนำพา พบเจอศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ ส่งต่อความรู้ลูกศิษย์ลูกหามากมาย จัดกระดูกนวดกายใช้รักษาผู้คน กายใจ และจิตวิญญาณ สอดประสานกัน เพราะมีธรรมะยิ่งใหญ่ คำสอนอาจารย์ศิษย์ยังจำได้ขึ้นใจ น้อมกราบบูชาพระอาจารย์ไปตลอดกาล คำสอนอาจารย์ ลูกศิษย์จำได้ขึ้นใจ น้อมกราบบูชาพระอาจารย์ถนอมไปตลอดกาล
เยี่ยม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 
ใช้ได้ไหม
เสียงเสียงวันนี้เสียงดี
เอ้าไม่
หล่อขึ้นเยอะเลยนะร้องเพลงนะ
กลับไปตั้งนานไม่มีเสียงเลยเมื่อกี้มีอ่ะ
สุดยอด นี่แหละนี่แหละร้องเพลงแล้วหล่อขึ้นเยอะ
เดี๋ยวคืนนี้จองตัวนะคะ
อ่ะ
เออคืนนี้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เออ ทีนี้ต้องการแทนตลอดแล้ว
ไม่ใช่ไปนั่งตีกลองอย่างเดียวเห็นไหมเปิดตัวเปิดตัวนักร้อง
เราจะไปเปิด เราเราจะเปิดเราจะเริ่มตั้งวงแล้วตอนนี้ดังจะตั้งวงแล้ว
เห็นไหมเปิดตัวนักร้องเช้านี้
อ่ะ หายใจลึกๆอมกันครับ โอ้ You can take fire put inside jump ไฟ
ไฟ
ไฟไฟ
ไฟไฟ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติปิโสภะคะวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวาติ
สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพวิญญูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุ
ชุปฏิปันโนภควโต
าวกสังโฆ
ยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
ยะ
ทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุเนโยปาหุเนโยทักขิเนโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติ สงบจิตสงบใจ ดีใจกลับมากัน เมื่อวานคนไปเที่ยวไกลเลย กลับมานั่งในห้องเรียนในศาลานิพพาน หายใจลึกๆออกมาก่อนนะครับ โอ สวัสดียามเช้าเจ้าอัน Good morning สลามัตปากี
นมัสการเจ้าค่ะ
โอโยโอจะมัตจะสีเลเลไม่สุขะอยู่ดีกินวานสุขีอมตะสบายดีอโลหะ บองเจียบองเจียจีบองเจียจี มันน้อยจีบองเจีย อ่าวันนี้ก็เป็นวันที่
สาม
วันที่สิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดนะ ฮะยี่สิบเอ็ดแล้วทำไมเร็วจังเลยเรียนวันเรียนจบแล้ว ทำไม
สองวันเนี่ย
เพิ่งเพิ่งกำลังเรียนวันที่สองเนี่ยวันที่สาม โอ้โหพวกเรานี่ไม่ทันจบเนี่ย
สี่วัน พรุ่งนี้เรียนจบแล้ว
อ้าว
ยี่สิบห้านั้นจัดกระดูก
ยังไม่กลับไม่อยากอยากกลับเลยนะ ยังไปอยู่ต่อแล้วเดี๋ยว เอาบ้านลาวให้เลยหนึ่งหลังเลย
เห็นไหม
ไวไม่ไวตอนนี้เข้ามาวันที่สามรู้สึกไวมากไวมาก แล้วว่าคนเราถ้ามีความสุขเนี่ย
ไว
ไวมากถ้ามีความทุกข์ เมื่อไร ตอนเช้าฟ้าสว่างสักทีหนึ่ง นี่แหละก็ว่าความสุขอยู่ที่ปัจจุบันเราไม่นั่งเดียว มันจะมาเนี่ยไม่รู้วันนี้วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสวันพฤหัสวันโกนวันอะไรไม่รู้แต่ผมยาวก็โกน ตื่นมาจะหันหันหันเห่ามาหันอักอักอักนะเอ๊ะวันนี้ใคร อะไรนะคือว่า ห่านร้องมามัน ไม่อะไรมันไม่ได้กินข้าวถึงเวลากินข้าวตีห้าตีห้าครึ่งเนี่ยตื่นเลย ร้องมาถ้าคุณโอ๊ตไม่ตื่นมาให้ข้าวมันก็จะร้องอย่างนั้นแหละปลุกตื่นทั้งทั้งหมดเลยเออใครไม่ตื่นก็ร้องแค่ว่า ก็นี่แหละนกห่านแล้วนาฬิกาปลุกช่วงหลังมีห่านมานี่จะมาไม่ได้ตั้งนาฬิกาปลุกเลยเพราะมันปลุกตรงเวลาทุกวันทุกตื่นเราต้องตื่นตั้งแต่ตีห้ากว่า อ่ะโอเคเมื่อคืนก็หลับแล้วที่จริงเวลามันจะมาเคาะมาตั้งแต่สี่สิบห้านาทีนะที่จริงเนี่ยเอ่อเอ่อไม่มีเมื่อก่อนนี่จะมีพี่เลี้ยงหรือว่าโค้ชตุ้ยจะมาก่อนเราจะมาอุ่นเครื่องกันมาเรียกนักเรียนรวมตัวกันก่อนแล้วก็ พอดี
รุ่นนี้เก่งไงพระอาจารย์
รุ่นนี้เลยไม่ต้องมารวมตัวกันก่อนมาอันนี้
เก่งเก่งทุกคน
จะมาที่จริงแล้วอยากจะให้พวกเราเนี่ยมายืนพูดกันเกือบทุกเช้าเลยนะมาพูดทุกเช้าเลยทำไมถึงฝึกเพื่อเพราะว่าศาสตร์นี่เป็นศาสตร์การสื่อสารการการพูด อาตมาชอบอะไรครูพิมพาเด็กที่เรียนเมื่อก่อนนะแกว่าอะไรนะ ไม่มีตังค์พูดเสียงดังใครก็ไม่ฟัง
อ่า
มีตังค์เนี่ยพูดเสียงดังนิดน้อยก็คนฟังอาตมามีฟัง บางคนสังเกตเลย
หายใจยังรำคาญเลยครับไม่มีตังค์
ถ้าใครอยากมีตังค์เนี่ยต้องพูดเสียงดังๆนะพูดเสียงดังๆนี่จะมีตังค์ไปใส่ความเธอคนที่อยู่เนี่ยพูดเสียงดังๆพวกนี้จะมีตังค์แต่คนไม่มีตังค์ถ้าเกิดเสียงเบาๆใครก็ไม่ฟังนะแต่ถ้ามีตังค์เนี่ยพูดเสียงเบาๆเนี่ยคนเฮ้ยมันพูดอะไรว่าแจ็คมา
อ่า
พูดอะไร บัตรคอมพิวเตอร์ห้าหมื่นสองหมื่นปุ๊บผมไปคนไปเรียนอะไร ที่จริงเนี่ยบางครั้งเนี่ยเหมือนกันอาตมาเนี่ยตอนที่อาตมาไม่มีตังค์เมื่อก่อนอาตมาจับไมค์ก็กลัวสั่นแต่จับไมค์ก็พูดไม่เป็นเลยแต่พอมีตังค์ปุ๊บเนี่ยรู้สึกไม่กลัวอะไรแล้ว อันนี้มันเป็นอะไรอาตมาก็ไม่ทราบเลยก็อยากให้พวกเรามาฝึกจับไมค์ฝึกพูดฝึกอะไรเยอะๆเราสังเกตดารูนาดานักร้องวิทยากรวิอะไรเนี่ย
สัจธรรมสัจธรรมครับ
อะไรเนี่ยปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเขาพูดปุ๊บเนี่ยโอ้โหรู้สึกว่าอะไรนี่มากเพราะว่าอยากจะให้พวกเราอัปเดตนะอยากจะเป็นแต่หมอนวดหมอนวดหมอตอบหมออะไรมันมันมันเหนื่อยนะดูอาตมาเมื่อวานทำทำทั้งเป่าลาเป้ทั้งนวดทั้ง ฮ่าฮ่า สอนให้หมดกว่าจะได้เนี่ยเหนื่อยเหมือนกันนะ เลยว่าเนี่ยต้องฝึกต้องฝึกให้อะไรนะ บางครั้งภาษาไทยก็ยังไม่พอนะมีภาษาอังกฤษเลยต้องล่ามเลยจริงๆอาตมาบางทีพูดได้ไม่พูดได้แต่ขี้เกียจพูดพอพูดไปแล้วอาตมามือเมื่อยแล้ว
เป็นคน เดี๋ยว วางวางเสียสละ
เป่าก็เมื่อยมือแล้วเนี่ยแล้วมาพูดแต่ตายเต็มเลยอ๋อเข้าใจเข้าใจอยู่
เสียสละ
โอเคอ่ะวันนี้เช้านี้เราจะพูดอะไรเรื่องอะไรดีเรื่องกี่หัวข้อเนี่ย ตอนนี้มาถึงไหนละ กายจิตวิญญาณอ่าอ่ะ
กาย
สามเหลี่ยมเมื่อวาน
วันนี้
สามเหลี่ยมสามเหลี่ยม
สามเหลี่ยม
สามเหลี่ยมใช่ไหมอ่าวันนี้มาเอา ไอ คิว อี คิว ดีกว่า จะรู้ว่าใครจะมารอบสองหรือรอบสามหรือว่าจะมาอีกเมื่อไหร่หรือว่าจะไม่มาแล้วมาครั้งเดียวนี้จบเลยไม่ต้องมา
เออ
แล้วบางคนเนี่ยกระโดดเรียนได้นะแต่ว่าไม่จำเป็นต้องมาเรียน
เก่งแล้ว
อ่า มาเรียนหลายรอบเรียนครั้งเดียวมาทีหลังก็ดังกว่าอีกเข้าใจกว่า เดี๋ยวจะมาดูว่าเป็นยังไงนะ นะอืม ขีดตารางไปดู ไอ คิว อี คิว กัน ขีดประมาณสามช่องนะ เราไปดูปากกาแถวโต๊ะมีไหม มันไม่ค่อยชัดสีแดงไม่ค่อยชัดเลย อืม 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 อ่าเขียนเจ็ดบรรทัดนะ ออกไหมออกอยู่นะ
เจ็ดเจ็ดแถวเจ็ดแถว ใช่ค่ะ เจ็ดช่องเจ็ดช่อง เออ เอาสั่นแล้วเห็นไหม ใช่นะ นี่ใช่ จะได้ไม่ต้อง ใช่ค่ะ
อ่าจริงถูก อ่ะอันนี้คือ ไอ คิว อี คิว ต้องไปถามนะครูก็เลยว่า ไอ คิว อี คิว นี่ เลขอดีต เลขอนาคต อนาคตสอง อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันอืม เปิดเจอไม่เจอไหมถ้าใครไม่เจอก็เขียนตารางเลยนะเขียนตารางอันนี้เลย เขียนตารางนี้เลยเขียนตาราง เอามาดูของคุณแอมก่อน ดูของแอมอันเลขเลขอะไรนะเลขอนาคตก็คือเลขตัวนี้เห็นไหมสามศูนย์สามตัวนี้ กับสองแปดหนึ่งศูนย์หนึ่งตัวนี้ นี่เลขตัวหนึ่งนี่ก็คือตัวนี้ ตัวสองก็คือตัวนี้ นะแล้วรหัสชีวิตก็คือตัวนี้ตัวตัวเลขตัว เลขสามนี้ นะช่องช่องช่องที่สาม เราก็จะเอารหัสรหัสชีวิตของเราตัวเนี้ยมาตรวจดู กับเลขอดีตว่าเรามีอะไรมาบ้าง อ่าอ่ะดูข้างบนนี่ดูข้างบนนี่ อ่าในสามเนี่ยมีไหมของของใครนะของคุณแดงมีเลขสามไหม
นี่ครับ
ในเนี่ยในเนี่ยในแปดตัวนี่มีเลขสามป่ะ ไม่มีอ่าไม่มีเลขสามแล้วก็กากบาทเลย เลขสามไม่มี เลขศูนย์มีไหม มีหนึ่งตัวมีเลขศูนย์มีเลขสามมีไหมไม่มี มันจะเป็นกากบาทถูกกากบาทไอคิวเท่าไหร่ นะไม่ใช่หนึ่งสิหนึ่งนี่กากบาทหมดเลยไหม อ่า อันนี้อะไรนะกากบาทเห็นไหมถูกกากบาทไอคิวเท่าไหร่ไอคิวสอง ไอคิวสอง ไอคิวสองเอามาดูปีลบอ่านี่ตรงนี้ หนึ่งมีไหม อ่าหนึ่งมีเห็นไหมหนึ่งมี อ่าสิบนี่เราไม่ต้องไปสนใจนะหนึ่งศูนย์นี่มันแปดมีไหมมี ขีด สองมีไหม ไม่มีไม่มีสองก็กากบาท มันก็จะผิดถูกถูกอ่าเลขไหน เนี่ยผิดถูกถูก ไอ คิว ห้า ถูกถูก ไอ คิว ห้า ความคิดนะความคิด ไอ คิว ไอ คิว สองความคิดต่ำการกระทำสูง จะเป็นยังไงบ้างอ่ามามาดูคนแดงคนเยอะเราสแกนนี้ให้หมดแล้วเดี๋ยวเขาจะอธิบายว่าเป็นยังไงบ้าง อ่าสี่อันนี้มีสี่ไหม ไม่มี หนึ่งมีไหมมีมีหนึ่งตัวก็คือว่ามีละอ่าสามมีไหมไม่มีก็เป็น อ่าผิดถูกผิดไอคิวเท่าไหร่ นะ ไม่เห็นไหมสี่ไม่มีอ่ะไหมหนึ่งมี สามไม่มีผิดถูกผิด ไอ คิว สองเหมือนกัน เอาต่อมาดูเลขอ่าปีลบคุณแดงเลขห้ามีไหม
มี
มี เลขสองมีไหมมี เลขสามมีไหม
ไม่มี
อ่าเราเราไม่ต้องไปดูตัวนี้เราดูแปดตัวกันนะ
อ๋อดู
ไม่มีอ่ากากบาท
ดูตัวแดงใช่ไหมหลวงพ่อ
จะดูตัวตัวแดงหรือว่าตัวสีน้ำเงินแปดตัวโลกเลขอดีต
สามไม่มี
ไม่มี อันนี้ก็เหมือนกันผิดถูกถูก ไอ คิว เท่าไหร่ ห้าใช่ห้า
ห้า
โอ้ฉลาดทั้งนั้นเลยนะเนี่ยด็อกเตอร์ทั้งนั้นเลยมาเรียน อ่าเดี๋ยวอ่ะต่อไปอันนี้ของคุณอ้วนอ่า คุณอ้วนเลขเก้ามีไหมมี
มี
นี่ไงมีเก้าหกหนึ่งเนี่ยมี เลขเจ็ดมีไหม
ไม่มี
ไม่มีกากบาท เลขสองมีไหม
ไม่มี
ไม่มีกากบาทอันนี้ผิดผิดถูกเห็นไหม ผิดผิดถูก ไอ คิว สี่ ถ้า ไอ คิว ไอ ถ้ามีรหัสชีวิตมีเนี่ย ไอ คิว สี่ อัพละเมื่อกี้ไหมเลขห้าก็มีไหมสองก็มีนะมันอัปเดตมาสูงขึ้นกว่าเลขสี่หน่อยต่อไปของคุณรวย นะ
ยังไม่หมดค่ะ
อ๋อของมันลืมไปลืมไปเอามาดูเลขหกมีไหมมี เลขหกมีเลขสี่มีไหม
มี
มี เลขสองมีไหม
มี
มีโอ้โหนี่ถูกหมดเลย
ด็อกเตอร์เลย
ด็อกเตอร์อันนี้เจ็ด นี่ด็อกเตอร์เลย อันนี้อันนี้เป็นด็อกเตอร์มาเนี่ยเพิ่งไปแอบมาด็อกเตอร์แอบมาเรียนไม่บอกมามาแฉกันเลยตอนนี้ด็อกเตอร์เอานะ
ด็อกเตอร์อาจารย์นะเนี่ย
ด็อกเตอร์
อย่าปิดบังพระอาจารย์
นี่อ่าเห็นไหมแต่หกกับเจ็ดนี่มันถูกหมดเลยเราเห็นว่า นะถูกหมดเลย ถูกหมดเลยต่างกันยังไงหกกับเจ็ดต่างกันเดี๋ยวจะมีอีกหลายคน ถ้าต่างกันยังไงเรามาดู เลขอดีตถ้ามันเกินสามตัวขึ้นไปเราดูว่าในนี้มีอะไรเกินสามตัวบ้างนะหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งมันมีสามตัว โอ้ถ้าไม่สมมติว่านี่เป็นวันที่ยี่สิบสอง อ่าไม่ใช่หนึ่งหนึ่งมันมีแค่สองตัว อ่าแสดงว่า ไอ คิว เจ็ด เพราะว่าหนึ่งเลขอดีตมันเกินสามตัวซ้ำชั้นหนึ่งปี เลยกลายเป็น ไอ คิว หกอันนี้ อ่า ไอ คิว หกเดี๋ยวรอบนี้มีมัน ไอ คิว หกนี่หายากเหมือนกันอ่านะ ไอ คิว หก เพราะว่าเลขอดีตเนี่ยมันเกินมันเกินสามตัวมันมีสามตัวถ้ามีสองตัวไม่เป็นไร อืม โอเคต่อไปเรามาดูของคุณรวยคุณรวยเจ็ดมีไหมมี ห้ามีไหม ไม่น่ามีมีสองมีไหมไม่มีนี่ก็ ไอ คิว สี่ เด็กมหาวิทยาลัยเนี่ยโอ้โหอันนี้สี่มีไหม ไม่มี หนึ่งมีไหมมี สามมีไหม มีมีตัวหนึ่งก็ถือว่ามีแล้ว ก็ถูกถูกผิดอันนี้ ไอ คิว สาม เห็นไหม ถูกถูกผิด ต่อไปของคุณตู่ คุณตู่อยู่ไหมอ่าอยู่เงียบกริบเลยเลขเจ็ดมีไหม
ฝาแฝดใช่ไหม
มี
ฝาแฝด
เลขห้ามีไหมไม่มีเลขสองมีไหมไม่มี
ฝาแฝดนะ
ก็ ไอ คิว สี่เหมือนกัน อ่าเลขเจ็ดมีไหมมี เลขสี่มีไหม ไม่มี เลขสามมีไหมไม่มีอันนี้สี่ทั้งบนทั้งล่างเลย ไอ คิวสี่
รุ่นสี่สี่
สี่สี่รุ่นนี้
งวดนี้ออกแน่อ่ะต่อไปคุณเล็กอ่าดูคุณเล็กจะเข้าใจไม่เข้าใจคุณเล็กเข้าใจไหม ไอ คิว เท่าไหร่ ไม่ได้นับเลยโอเคเลขห้าในนี้มีเลขห้าไหม
ไม่
ไม่มีเลขสองมีไหมมี เลขสามมีไหมมี ก็ถูกถูกผิดไอคิวเท่าไหร่สาม
สาม
ถูกถูกผิดสามเห็นไหมมองเราต้องมองมองอันเนี้ยตารางที่ขีดถูกถูกผิดผิดก็มองกลับไปหน่อยโอ้ยนี่กว่าจะมาเข้าใจหลายเดือนเหมือนกันนะผิดมีไม่มีโอ้คนสามสิบกว่าคนอะไรอะไรมีไม่มีมีไม่มีไม่รู้เรื่องพอมาโอ้กว่าจะเข้าใจตั้งนานนะกว่าจะเข้าใจเพราะอาจารย์ท่านไม่รอนะอ่ามาดูกับปีลบ อ่าปีลบอ่าสองมีไหม มีนะมีตัวหนึ่งก็มีละสองมีเก้ามีไหมมี อ่าแล้วสองมีไหม มีตัวหนึ่งก็มีอ่านี่ก็ถูกหมดเลย นะอ่าสองก็มีเก้าก็มีสองก็มีมีตัวหนึ่งก็ถือว่ามีละแต่เรามาดูว่า ใน แปดตัวเนี่ยมีเลขอะไรที่มันซ้ำกันไหมหนึ่งมีหนึ่งมีสองตัวไหมอ่าหกมีตัวไม่มีอะไรเกินสามตัวแต่ถ้าสมมติว่านี่เป็นวันที่สิบเอ็ดอ่าแสดงว่าหนึ่งมันเกินเดือนสิบเอ็ดมันเป็นสามตัวนี่ก็ ไอ คิว หกอันนี้เป็น ไอ คิว เจ็ด เนี่ย ไอ คิว เจ็ด นี่โอ้โหมาที่หลังดังกว่าอ่า เออเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวจะมาบอกว่าเนี่ยเหมือนอันนี้เหมือนกันเลยอาตมาก็ว่าอาตมาโง่มาตลอดนะที่อาตมาบอกว่านั่นแหละนะคนคนโง่เนี่ยแกล้งฉลาดมามาช้าเนี่ยนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราโง่ไง อ่าโง่จริงๆมันไม่ย้ำย้ำอีกโง่จริงๆไม่ได้โง่ธรรมดาโง่จริงๆเลยอ่าเดี๋ยว
ตอนนี้ฉลาดจริงๆ ตอนนี้ตั้งแต่เรียนพระอาจารย์อ่ะฉลาดจริงๆ
นะ เมื่อวานเดินเป่าลาเป้ไป โอ้โหฉลาดมาวันนี้กลับไปเนี่ย
ขอให้หายสั่นแต่เสร็จแล้วตอนนั้นสั่นมามาเลยอะรู้สึกตัวเองสั่นเยอะ
เหรอ อืม เอาหมดหรือยังนี่หมดหรือยังหมดละอ่ะโอเคเรามาดู ตอนเช้าอาตมามีแรงอยู่ยืนก่อนไม่ต้องนั่งตอนบ่ายๆไม่มีแรงก็นั่ง อันนี้เขาเรียกว่า อ่า อนุบาล อนุบาลอนุบาลประถม เอ่อ เอาประถม มัธยมต้นอ่าอันนี้อันนี้ประถมดีกว่า มัธยมมันอันนี้แต่ประถมนะ ประถมมัธยมต้นมปลาย มหาวิทยาลัย เปลี่ยนชีวิตด็อกเตอร์